หากนี่แหละ
ไอ้อิน
อุ้ย
เจ้ามาเฮ็ดอีหยังอยู่หม่องนี้ อีแม่แล้วถามหาเจ้านี่ใส่
หาตองนี่ตองบ่ส่งการบ้านนี่ฮะมาเป็กเราอย่างของเจ้าฮะ
เออ เอาตอง
อืม
มื้อนี้เขาไปโรงเรียนนี่
อืม ระวังเด้อขาโรงเรียนดูๆอ่ะสิเรียนซ้ำสั้นเฒ่าข้างโรงเรียนคืออีแม่เด้เฒ่าข้างโรงเรียนคืออีแม่เด้ตอง
อ้าว กูสัวถึงกูสิเฒ่าค้าโรงเรียนนะแต่ว่ากูนี่นะก็ได้ผัวเป็นบุคลากรในโรงเรียนเด้
ผอ.หรือว่าเป็นครู่ละแม่
กับพะโล้นี่แหละกับพะโล้นี่แหละ
ฮะ พานลง
เออ กับพ่อสุดนั่นแหละพาลงเป็นอย่างพาลงผู้สู่สังเกียจดิ
บ่รังเกียจดอกจ้า
เออตอง โตนี่พ่อได้ตอบเอ่ยเด้เพียงคือบ่อยากไปโรงเรียนฮะ
เออ
ก็มื้อนี้เนี่ยมันเป็นวันเสาร์น้อย
ฮะ เสาร์น้อยบ้านแม่มึงตีมื้อนี้วันศุกร์ เออ
ก็นั่นละเขาเอิ้นว่าวันเสาร์น้อย แล้ววันเสาร์ใหญ่กับวันถัดไป
โอ๊ยสร้างเถอะบ่อยากไปโรงเรียนกะเฝ้าเฮียนอยู่นี่ล่ะเอ้ยสิไปกับอีแม่เด้อ
เออไปไปมันสิสวย
จ้า
โอ้กูเกิดมากูก็บ่เคยได้ยินวันเสาร์น้อยแม่มึง
น้อย
เสาร์น้อย อ่ะมึงแม่ซิมันก็ด้วยพร้อมพอดีป่ะ
อืม
เออเข้าท่าวะ
หอมว่ะแม่
หอมมันปะเออถ่ายจากมืดให้มันเดือดค่ะคนนี้ก่อน โอ้ยแค่มาซิมเบิงไอ้นี่
แม่ผู้ใดโทรมาล่ะนี่
เอาใส่ละ เอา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 ไอ้น้อโทรมาบัดทีนี่เบิ่งก่อน อืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะว่าจังใดน้อฮะนี่
อ๋อสวัสดีครับผมผอทีนะครับ ผมโทรมาจากโรงเรียนหนองหีใหญ่ไม่ทราบว่าน้องตองอยู่ไหมครับ
โอ้ อีหลาตองเตี้ยโอ้มันบ่อยู่หรอกจ้า
อ้าวแล้วคนที่คุยด้วยเป็นใครครับเนี่ย
อ๋อ กับแม่น้องตองนี่แหละจ้า ว่าแต่พอนี่โทรมาหาเนี่ยมีธุระอีหยังเนาะจ้านี่
อ๋อคือว่าพอดีว่าไม่เห็นน้องตองส่งการบ้านอาจารย์มาหลายวันแล้วก็เลยคิดว่าจะเข้าไปหาน้องตองที่บ้านนะครับไม่ทราบว่าทุกคนจะว่างอยู่บ้านไหมครับ
โอ้ ว่างอยู่จ้า ว่างตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อจ้าสำหรับผอค่ะถ้าจังสั้นกะแค่นี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า
ครับ
อืม
ตองนี่ว่าไปโรงเรียนแล้วยังบ่พอนะแม่ การบ้านนี่ยังมาส่งอาจารย์อีก ระวังเด้อหนูว่านะสิถือเพิ่นว่าเอา
เออเดี๋ยวทางสั้นลูกละถ้ามันตื่นขึ้นมาดิเด้อเดี๋ยวแม่สิจับอีตองนี่ให้พอลงโทษมันให้เคล็ดให้ลาไปเลย
อืม
อีลูกบ่มักดีคนนี้นี่
เฮ้ยเฮ็ดจังได๋ให้อาจารย์นำมาฮอดเรือน ตื่นไปละฮึ
จักแม่มันเด้ตะเวนเพนตะเวนง่ายกับบ่ตื่นแดดซองหูด่างแล้วกับบ่ตื่นดอกอีนี่น่ะ โอ้กบตัวนี้เป็นตาแซ่บเนาะลูกหลานเนาะเบิ่งแม่สิสังเวยชีวิตโดยการทอดตอก <laughs> เอาแม่นี่คือบอกไหม ฮึบ
อืมงาออกมาไม่ตีออก
เอา เอาแม่ ตีแล้วลูกเอาลูกดึง อื
อือหือ
ม อ่ะหอมมาละ โอ้ยท่าหอมนี่เนาะแต่มันงึดทั้งหลาย
อ่าสวัสดีครับ
เอา
น้องตองอยู่ไหมน้องตองทำอะไรอยู่
อยู่ค่ะอยู่ทั้งเงียนค่ะ
จ้ะ
อ๋อกวาดบ้านช่วยแม่อยู่ใช่ไหม
<laughs> บอค่ะบ่ทันตื่นค่ะบ่ทันตื่นค่ะ
โอ้ยดีจังเลยลูกศิษย์กูนี่เนาะเออคืออย่างนี้นะครับนะที่ผมมาวันนี้เนี่ยสาเหตุเพราะว่าไม่เห็นน้องตองทำการบ้านส่งครูมาสองอาทิตย์แล้วนะครูก็เลยอยากจะมาดูว่ามีอะไรเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า
ค่ะอันนั้น นั่น
มาแล้ว
ตอง
เอ้า พอสวัสดีค่ะมีธุระอีหยังคะ
อีตอง นี่พอเพิ่นว่ามึงบ่ส่งการบ้านเพิ่นมาตั้งสองอาทิตย์แล้วเป็นอย่างมึงเครียดโตไปสิให้ตองมึงบอกกูด้วย
บ่ได้เฮ็ดจังไหนหรอแม่ข่อยก็เฮ็ดตลอดอยู่เด้อล่ะ
เอาตอง คันว่ามึงเฮ็ดการบ้านเป็นอย่างมึงคือบ่ส่งครูเพิ่นฮะ
ข่อยเฮ็ดการบ้านอยู่แต่ว่ามันส่งบ่ได้
ให้การบ้านแนวไหนคือส่งบ่ได้ล่ะตอง
เอ้า ก็อ้ายอินกับเอื้อยใหม่นี่เฮ็ดการบ้านกันจังไดอ้ายอินก็เฮ็ดให้ข่อยจังสันแบบเดียวกันเป๊ะแบบเดียวกันเป๊ะ
ฮะ
โอ้ พอที่ไม่จะได้ไม่จะได้เลยที่มาสวดค่อยไปเป๊กเล่าบ่
บังอินพออน่ะบ่ได้ส่วนจะว่าเป็กเราดอกพออมานี่ หาตองนี่ตองบ่ส่งการบ้านนี่ฮะมาเป็กเราอย่างของเจ้าฮะ
ฮะ การบ้าน การบ้านอีหยังเนี่ยนี่
เอากะการบ้านที่เจ้าเฮ็ดให้ข่อยเห็นเด้เฮ็ดเสร็จแล้วบ่เอาไปส่งครูผอเพิ่นก็เลยมาตามอยู่เฮือนนี่
อ๋อ
ปาอิน
จ้า
ป๊าดมึงเฮ็ดการบ้านลูกกูทั้งสองคนเลยติมึง เดี๋ยวกูจะเป็นคนให้คะแนนมึงเองให้เต็มเต็มไปเลย
ให้ให้คะแนนเต็มสิบบ่
เต็มตีนเต็มตีน ปาอินมึง
เฮ้ยตามมา
ไปดักกูไป
บังอิน
ดักกูไป
การบ้านซื่อ
เฮ้ยเสียวไปอยู่ไส
เออตอง
ฮะ
ครูก็มีการบ้านจากทากะตอไหม
การบ้าน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะครูครูอยากสิมีการบ้านลูกสาวของข้าค่ะฮะ <laughs> หรือว่าคุณครูเสี่ยวคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยสิเป็นคนให้คะแนนเจ้าเองเด้อพอ
ไม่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 
พอ บักข้ามึงเอ้ยมึงมาดิ เอาไปทางไหน
แม่นหยังกันภาษาเฮ็ดการบ้านซื่อๆนี่ภาษาเฮ็ดการบ้านซื่อๆนี่
แม่
ฮะ
มันติดป่ะนั่นน่ะ
ก็จังไวล่ะแม่ว่ามันบ่ติดสงสัยมันสิเบิดไฟคือแม่วะ
อุ้ยเบิดไฟคือแม่อีกแล้ว แม่เจ้านี่เนาะ
เออ
ห่วย เอา
ปาดไม่ลูกคือแต่งตนแต่งตัวงามแท้นี่ลูกสิไปทางใด
ไปจำศีลอยู่วัดจ้ะแม่มันก็ต้องแต่งตัวประมาณนี้ล่ะ
เอาอีหยังนั่น
เอา
เอานี่ไม่ไปจำศีลอีกแล้วสิ ปันใดจังสิเศร้าจำศีลไอ้ขึ้นฮอดแหม่ ไอ้บ่เห็นหน้าโดนละแหม่
โอ้ยอินน่ะไออินก็หัวเวลาไม่เขาวัดเขาว่ามันสงบจิตสงบใจอ่ะ
ไม่นะจำศีล ไอ้น่ะจำใจต้องอยู่แหม่ สงสารไอ้นี่
โอ้ยไออินเจ้าก็ว่าเป็นตาเลือโตนเนาะ
ก็มันได้หลีเนาะ
โอ้ยอิน อินคิดฮอดไหมอ่ะก็อดเอาเด้อทองไว้ไอ้พุทโธพุทโธ
โอ้ยอีธรรมะธรรมโมใหญ่อุ้ยสาธุเนี่ยลูกค้าบ้านเด้อเดี๋ยวขี้กา
เดี๋ยวมันสิบาป
เออสาธุเออไอ้ละเอาเอา
เดี๋ยว
มาเร็ว
อันที่เอาให้ เอาขันไปพร้อมเด้อ
เอาไป
ใส่น้ำมนต์เด้อใส่น้ำมนต์
ทำโตดีๆเด้อ
จ้า
โอ้ย โอ้สา
พุทโธพุทโธพุทโธ
มึงหนักเวทยัง ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เฮ็ดเวียกอย่างงูอยู่ในเราไก่เนี่ย
เอา เจ้านี่มาเฮ็ดแต่บาปเนาะ
อุ้ยเฮ้ยเบียนเบียนงูอย่างวะ
งูตะแห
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 เล่นเลยจับงูวะ
เฮ้ยเดี๋ยวบ่ต้อง งูตะแหเพิ่นมาต้องเข้าไป
มา ลิ้นมา
เอาไปอาแม่
เอา คิว มานั่งเห็นอย่างอยู่นี่เลย
ซักผ้าอยู่ไอ้
เออกวนตีนเนาะคุณมือนี่เนาะ
เอา เจ้าก็เห็นอยู่ว่าข่อยอะตกปลาอยู่ ถามหาซะแตกยังอยู่นี่
เออ อืม
มาหานี่ไม่เรื่องหยัง
กุ้มใจวะเดี๋ยวนี้ เมียกูนะไปจำศีลโอ้เป็นไปตั้งหลายเดือนไหม หน้าก็ไม่ได้แทบที่สิไม่ได้เห็นกันเลยเนี่ย การบ้านก็ไม่ได้เห็นอีก โอ้มึงรดน้ำกูนี่จนสิล้นออกฮอตคออะไรเนี่ย
ผ่านนั้นเลยบ่
ไม่อีหลีเลยอ่ะ
โอ้มันจะได้ตัวเนี่ยวะ
ไม่กูก็เว่าเรื่องจริงเนาะ โอ้
อันเจ้ากับ อดเอาแน่บ่ได้บ่
บ่ได้แล้วกูก็กำคออยู่เดี๋ยวนี้กำคอหักนี่แหละ
ข้อไหน
ไอ้อิน
อุ้ย
เจ้ามาเฮ็ดอีหยังอยู่หม่องนี้ อีแม่แล้วถามหาเจ้านี่ใส่เจ้าไปซื้อน้ำปลาปานนี่คือบ้านในเมียบ้าน
เออเดี๋ยวหักไปซื้อดอกนะน้ำปองน้ำปลานั่น โอ้
โอ้ยไหวเฝ้าๆในเด้อข่อยบ่อยากฟังอีแม่จม เจ้านี่เฮ็ดโตเว้ย ไปก่อนเด้อเฝ้าๆ
เออเออไปไปไป
จมดีครับ
จมพวกป่านเมียกูเลยวะ
ไอ้อิน ไปขึ้นออกแล้ว
ขึ้นยัง
ตอนเนี้ย เมียเจ้าจำศีลบ่
เออ
แต่เจ้าอะลืมไปหรือเปล่า ว่าน้องเมียเจ้าอะบ่ได้จำศีลนำ
ลืมไหม น้องเมียบ่ได้ เออโอ้มันคือขึ้นออกวะ
เออ
มึงหน้าตามึงซื่อๆวะเนี่ยมันคือขึ้นออกได้วะ <laughs> สุดยอด
อืม จะยิ้มยังไง
เออเดี๋ยวมึงก็โห ว่ากูยิ้มอีหยัง ปาด น้องเมียกูคือมางามเถอะวะ แต่กี้แต่เก่ากูก็บ่เคยเห็นวะ โอ้โห เออ ปาดขา โอ้ยว่ามันโตสนุก โอ้ยโอ้กูอยากเป็นขอบโอ่งเด้ อืมโอ้ยกูอยากเป็นสบู่เด้ นั่นแหละนั่นแหละฮึดฮึด โอ้ยน้องเมียกูมาคักแล้ว อืมอืม โอ้โหย อืมกูอยากเป็นขี้ไข่เด้จังสิได้เกาะเธอเฮ้ย เฮ้ยอืม ลินจ๋า อ้ายมาแล้วจ้า อืม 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 ด่าคือต้นแท้ ขออีกจักบาทนึงลินเอ้ยอืมอืม เย้ใหญ่หมดเฮ้ยนี่เจ้ามาเห็นอย่างห้องนอนลินเนี่ยฮะ
บักอินมึงบ่ฮู้ติว่าตระกูลกูนี่ดากต้นบดครอบครัวเดี๋ยว
เอออุ้ย
กูนี่จะเป็นคนถามมึงต่างหากว่าเป็นอย่างมึงคือสิมะห้องนอนลูกสาวกูฮะ
อ๋อเออ
มึงเข้ามาได้ยัง
เออคือเอออ๋อมาเออเออ
คือคือ เดี๋ยว
อุ้ย
มึงอย่าบอกนะว่ามึงสิมาลักลับลูกสาวกูฮะ
เออ
มึงบ่ฮู้ติ ว่าอีลินเนี่ยมันบ่อยู่นี่มาได้มือแล้ว
เออเอาแล้วแล้วลินไปใส่อะ
อืมไปจำศีลกับอีไม่
ฮะไปจำศีล
เออ
เอออุ้ยเอออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอินอินอิน
ไม่หยัง
มึงอยากปล่อยน้ำเสนาติ
เฮ้ย
<laughs> มา
เฮ้ยเฮ้ย
นอนลงเดี๋ยวกูจัดการให้
บรรยากาศเริ่มวังเวงแล้วครู
นอนลงนี่
โอ้โห
มึงอยากปล่อยน้ำเสนาติ
<laughs>